เป็น สิ่งที่ อเมริกาได้ มาวางเอาไว้นะครับวิธีการ propaganda คือคือ propaganda ระบอบเจ้าเนี่ยให้ฝังอยู่ในหัวคนไทย คนไทยรุ่นนี้ก็เลยซวยมาก ซึ่งไม่
อเมริกาเข้ามาวางเมื่อไหร่ ระบบพระกันดากษัตริย์เนี่ย
ก็อย่างที่วันก่อนผมเล่าเรื่องว่า มันมีสงครามเย็นใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็พญาศรีวิสารวาจาองค์องคมนตรีเนี่ยได้ไป ขอพบประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์ที่กรุงวอชิงตันดีซีเมื่อปี สองพันสี่ร้อย เก้าสิบหก ซึ่งลักลอบหนีไปนะครับ จอมพลป.ซึ่งเป็นนายกเนี่ยโกรธมาก
โอ้ลักลอบหนีไปเลย
ครับลักลอบหนีไปแล้วไปขอพบ
โอ้พวกพวกเจ้าเขาเก่งมากอืม
อ่าทีแรกไอเซนฮาวร์ก็ยังไม่ให้พบ
อืม
สุดท้ายก็ได้พบ แล้วอเมริกาก็เลยเข้ามาสำรวจ ประเทศไทย ส่งคนมาที่หมู่บ้านบางชันอยู่แถวมินบุรีเนี่ย มาสำรวจว่า ชุมชนเกษตรกรรม เนี่ยยังนิยมกษัตริย์อยู่แค่ไหนปรากฏว่ายังยังนิยมอยู่มาก อเมริกาก็เลยตกลงใจที่จะ ใช้สถาบันกษัตริย์ใช้เจ้าภูมิพลซึ่งเกิดที่อเมริกาด้วยนะฮะเกิดที่รัฐแมสซาชูเซตส์นะ
อืม
ให้เป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในสงครามเย็น
ครับ
อันนั้นแหละเป็นมรดกบาปที่อเมริกาได้ทิ้งเอาไว้ในเมืองไทยเพราะฉะนั้นมันจึงมีการ over propaganda ระบบเจ้าในสังคมไทยจนนั่งมันถึงได้เกิดเรื่องแบบ นะ
อืม
ล่าแม่มดอะไรเหล่านี้ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในสังคมอเมริกาในยุคที่มีประธานาธิบดีชื่อ แมคคาที่ นะ แมคคาที่อเมริกา จะว่าขนาด ชาลีแชปลินดาวตลกนี่ก็โดนกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์โดนไล่ล่าอย่างเงี้ย หนีไม่ได้ต้องอยู่ไม่ได้ต้องหนีไปหลบภัยที่อื่น
ตอนนั้นเท่าที่เคยอ่าน The King Never Smile เนี่ยนะ อเมริกาส่งนักจิตวิทยา เขาเรียกว่าประเภทพฤติกรรมศาสตร์นะฮะ คือส่งผู้เชี่ยวชาญเป็นนักจิตวิทยาด้านพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยอย่างที่สายร้อยสิบสองว่านะครับว่าประเทศแถวนี้เขายังนิยมกษัตริย์
ครับ
สองร้อยคนมาทำการวิจัยครับแล้วก็ทำเป็นแผนออกมา
ครับ ครับ
ให้ภูมิพลปฏิบัติ
ครับ
ทุกวันที่คุณเห็นจอทีวีนะอันนี้ก็คือแผนที่อเมริกาวางไว้นะครับ
ครับ
ก็คือเหนื่อยยากเพื่อประชาชนทุกข์ยากพระเสโทมันได้ผลจริงๆนะ
อ่า
อันนี้ไม่ได้มาจากภูมิพลล้วนๆนะครับมันมาจากแผนของอเมริกาหรือ ซี ไอ เอ พวกหน่วยยูซิสยูซอมจัสแม็กพวกนี้นะ
ครับ อ่าอยู่ซิกอยู่ซ่อมฮะ
พวกนี้จะเป็นคนทำทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ต้องยอมรับว่าเขามี โปรดิวเซอร์ ที่ที่เก่งเหมือนมีพาราเมาเหมือนมี Warner Brother
อ่าฮะ
ครับ
โดยที่มีดาราที่เล่นดีมากเลยคือ บอดพิษเอ้ยไม่ใช่แบทพิตหรือภูมิพลเนี่ยนะ
พระเอกรูปหล่อนางเอกสวย
พระเอกรูปหล่อนางเอกสวยนะครับ บอดพิตกับแองเจลิน่าโจลี่เล่นออกมาปุ๊บเนี่ยมันโอเคเลย ต้องยอมรับเขาเขาเก่งแต่โปรดิวเซอร์เขาดีครับ
ครับ
โปรดิวเซอร์คือ ซี ไอ เอ Entertainment เนี่ย
และเขาก็สร้างฉากเช่นว่าเอ้เมื่อคืนเนี่ย เเขาจะเอาหนังสารคดีเก่าๆมาฉายว่าเริ่มจาก
อ่า
ไปเยี่ยมประชาชนในภาคกลางก่อนแล้วก็ไปภาคใต้
อืม
พอไปภาคใต้เนี่ยนะมีคน อะไร เอาน้ำนะ
อืม
มาล้างพระบาทของ ภูมิพลล้างพระบาทสิริกิติ์และเก็บน้ำนั้นเอาไว้บูชานะครับ
เราไม่
โอ้โห เอาภาชนะมาให้เหยียบนะและเก็บเอาภาชนะไว้บูชา
โอ้โห
เขาสร้างฉากกันได้ขนาดนั้นครับ
แล้วสมมติขอโทษถ้าถ้าเกิดไปขี้ไปอะไรนี่ไม่ต้องเก็บ
เก็บขี้มาบูชาครับ
ทำปุ๋ย มันก็อย่างนี้แหละครับคืออย่างที่สายรอบสองว่าท่านไม่ใช่คนท่านเป็นเทพ
อ่าเป็นเทวดา
สมัยนู้นว่ามีการทำสบู่ทีละชั้นเนี่ยนะเวลาคุณถูมันจะเป็นปรากฏคำสรรเสริญเป็นทีละชั้นทีละชั้น และก็ไอ้รูปที่มีทุกบ้านสำคัญมาก
ครับ
หน่วยงานที่พิมพ์นี้ก็เรียกว่าสำนักข่าวสารอเมริกันหรือ ยู ซี เอส นะครับ
ครับ
แล้วก็มีหน่วย ฉายหนังนะรู้สึกจะแปดหน่วยนะฉายทั่วโลกตอนกลางคืนผมยังเคยได้ดูเลยนะครับ ไปฉายตามโรงเรียนนะนะ
อันนี้ครับอันนี้เป็นมรดกของสงครามเย็นนะครับ
นะฮะ รู้สึกว่าตอนนั้น จะมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องไฟเย็นครับแต่คนละอันกับไฟเย็น
เฮ้ยไฟเย็น
เรื่องไฟเย็นจริง
ใช่เรื่องไฟเย็น
ครับ
ๆเรื่องไฟเย็นก็คือพูดถึงว่าคอมมิวนิสต์มันมาเผยแพร่ยังไงตอนกลางคืนคนแปลกหน้าอยู่ในหมู่บ้าน
มีคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน
คือคอมมิวนิสต์เนี่ยมันจะใช้วิธีแบบไฟเย็นแบบไม่รู้ตัวค่อนข้าง
ทำตัวให้ชาวบ้านรัก
เออ
ให้ให้ยาและให้การรักษาพยาบาล
เออ
ชาวบ้านก็เชื่อแล้วมันก็เผยแพร่ลัทธิ
เผยแพร่ลัทธิอันนี้คือไฟเย็นเหมือนวงไฟเย็นเลยละ
ครับ
บังเอิญชื่อเหมือนกัน
นำนำแสดงโดย ภูสิทธิ์อภิมัน
พูดสิ
จริงวงไฟเย็นก็มาจากเรื่องนี้แหละ
คนละความหมาย
ครับ
ไฟเย็นก็คือหมายถึงว่าเกมที่ของที่ที่คุณคุณไตรลงเขาตั้งเอาไว้นะ
อืม
หมายถึงว่าเราเอาไอ้เนี่ย เอา หัวไม้ขีดเนี่ยฝังไว้ที่
ก็ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆไง
เล็บเอ่อ
ไม่รู้ตัวไง
ฝังไว้ตรงไหน
ที่ไว้ที่ในเล็บ
ในเล็บ
อ่าทีแรกมันเย็นแล้วมันก็จะค่อยร้อนขึ้นเรื่อย
มันเย็น
ๆอ่า
มันมันเดี๋ยวไอ้คำว่าไฟเย็นมันมามันเย็นตรงไหน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณไตรลงเขาเองชื่อวงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ
เรามาคุ้ยเรื่องเดิมเนี่ยเรื่อง
ให้ตัว
ครับ
คอมมิวนิสต์เรื่องโฆษณาชวนเชื่อ
ไม่ไม่เฉพาะอเมริกานะคืออเมริกาเนี่ยมาปลูกฝังในประเทศไทยอย่างหนักเลย
อืม
คือ ส่วนจีนเขาปลูกฝังในประเทศจีนเขาก็ over propaganda ประธานเหมาอย่างหนัก
อ๋อใช่ใช่
อ่าก็ใคร
คือตอนนั้นมันเหมือนกับอเมริกากับจีนมันสู้กัน
มันสู้กันแล้วก็ปลูกฝังความเชื่อ
อืม
และใน <coughs> แล้วก็สงครามเย็นเนี่ยมันเริ่มชัดๆตอนที่รบกันที่สงครามเกาหลี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ครับ
ฝ่ายอเมริกาหนุนเกาหลีใต้ รัสเซียกับจีนหนุนเกาหลีเหนือนะฮะและเกาหลีเหนือมันก็ over propaganda มาจนทุกวันเนี้ยนะไอ้ตระกูลคิมอะ
อืม
สามรุ่นแล้วเนี่ย ที่ว่า ถ้าคิมตายแล้วคนต้องไปร้องไห้เสียงดังๆอ่ะ
โอ้แข่งกันลองถ้าใครต่ำกว่าห้าสิบเดซิเบลเอาไปประหาร
อ่า อ่าถ้า มีดีมีเดซิเบลวัด <laughs> แล้วมันยังเหลือมรดกอยู่ในเกาหลีเหนือ อยู่ในไทยส่วนในจีนน่ะมันหมดไปแล้ว
อืม
ในจีนมันหมดไปเมื่อประธานเหมาตาย ตอนประธานเหมาไม่ตายใครไม่รับประธานเหมานี่โดนกระทืบเลยนะครับ
โอ้
โดนส่งไปทำงานหนักอยู่ใน
ประธานเหมานี่เป็นเป็นพวกเดียวกับเหมาเข่งคนละพวกนะเอาไม่เกี่ยว
คอมมูนแรงงาน ฮ่องเต้
คือประธานเหมาก็กลายเป็นฮ่องเต้ยุคใหม่
เป็นฮ่องเต้ยุคใหม่แล้วพอประธานเหมาตายก็ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด
เอ๊ะผมยังจำได้นะยุคประธานเหมาเนี่ย คอมมิวนิสต์นี่จะพกสมุดปกแดงเรียกว่าคติพจน์ประธานเหมาเจ๋อตง
อ่าคติพจน์เหมาเจ๋อตุงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าด้วยการปฏิบัติว่าด้วยความขัดแย้งอะไรแล้วแต่นะ
อ่า
ต้องอ่านทีละคำแล้วตีครับเหมือนพระราชดำรัสนะ
อ่า
คือแต่ แต่หลายๆส่วนมันมันก็โอเคนะ
ส่วนที่ดีมันก็มีในนั้น
เอ่อส่วนส่วนที่ดีก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับ
ครับ
ไว้ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงน่าจะมาศึกษาใหม่อีกทีนะคติพจน์ประธานเหมาบางส่วนมันใช้ได้
ใครเป็นคนดีก็คือคนที่ต้องพกสมุด ปกแดงของประธานเหมาเล่มเล็กๆนั่นนะ
อืม
เยาวชนต้องละเว้นจากความเย่อหยิ่งละเว้นจากความหุนหันพลันแล่นอะไรพวกนี้ผมก็ เคยท่องได้มาเหมือนกัน
ใช่คือมันมันมันก็ถูกแต่ว่ามันตึงเครียดเกินไปมันเหมือนกับว่า
ต้องต้องท่องก่อนกินข้าวนะครับ สมัยปฏิวัติวัฒนธรรมเนี่ย
มันมันคล้ายๆอย่างกับว่าเรียกร้องสุดขีดแต่คือต้อง
สุดขั้ว
แปลว่าทำนี่หมายถึงหมายถึงว่า ไม่ไม่เอาทุนนิยมเลยนะคุณเล่นไวโอลินก็ไม่ได้ คุณเต้นบัลเล่ก็ไม่ได้นะ กีฬากีฬาคุณกินอาหารให้อร่อย เค เอฟ ซี นี่ไม่ได้เลยครับ
ครับ
คุณต้อง
ใช้น้ำหอมจะไม่ได้เลย
ไม่ไม่ได้คือคนแค่อยู่ให้มีชีวิต
ใช้น้ำหอมก็หาว่าเป็นทุนนิยมเออมันคล้ายกับที่
ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงประธานเหมาประธานเหมานี่โคตรโคตรพอเพียง
กับกับที่กษัตริย์ภูมิพลเรียกร้องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคล้ายกัน
เออเรื่องพอเพียงถ้าถ้าเกาหลีเหนือก็มีอะไรจูเช่ฮะ
อ่า
จูเช่พึ่งตัวเอง
อืม คือปฏิเสธทุนนิยม
ปฏิเสธสุดขีด
สุดขั้ว
ที่ผมจำได้นะ
ใส่เสื้อสีสวยๆก็ไม่ได้ต้องใส่แต่สี
ที่ผมจำได้
อ๋อ
เทาสีดำ
แม้แต่รถยนต์นี่เขาก็ไม่ผมไปอยู่กับเขมรแดงพอดีช่วงนั้นนะครับ รถยนต์นี่เขาก็ถือว่าเป็นทุนนิยมนะ
คืออะไรที่มันดูเจริญสะดวกสบายเป็นทุนนิยมหมด
คือ
<laughs> อยากอยู่แบบลำบากลำบาก
ตอนนั้นเราไปยึดรถยนต์ได้คันหนึ่งนะปรากฏว่าเขาถอดรถเก๋งเนี่ยนะ เขาถอดออกแล้วเอาแบตเตอรี่ไปใช้ครับแบตเตอรี่รถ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 เก๋งเนี่ยไปใช้ ไปใช้ในการทำเสียบหลอดนีออนแล้วก็ไปขุด ขุดบ่อน้ำมานะ
โง่ปะเนี่ย
แล้ว ยางรถยนต์เขาก็มาทำรองเท้าเนี่ยคือเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์เลย
โง่ปะเนี่ยแทนที่จะใช้รถยนต์ในการขับไป
ไม่รู้คือ เพราะว่ารถ รถยนต์
นู่นไปนี่ไปหา
อะไรที่สบายสบายเป็นทุนนิยมหมด
ไปหาของ <laughs> มาใช้
ถ้าถ้าคุณกินอร่อยหน่อยนะคุณทำให้ดีหน่อยบริการอย่างดีอย่างแบ็คเคนยอนอย่างนี้หรือว่าอะไรเสร็จเลยครับนะ
โดนด่า
เออเขาต่อต้านคือต่อต้านความรุนแรงทุกรูปแบบเพราะฉะนั้น ไอ้ลักษณะนี้เดี๋ยว
ยิ่งกว่าพอเพียงอีก
ผมผมผมไม่ได้ว่าจีนนะ
อืม
จีนสมัยสมัยนู้นนะนะมันมีความเจริญ จากศักดินาใช่ไหมบางอย่างก็ล้าหลังแต่พอเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะมาหลายปีเนี่ย มันทำให้รสนิยมนะเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นที่คุณเห็นในทัวร์ศูนย์เหรียญมามันก็แบบนั้นแหละคือ
คือตอนนี้เขาไม่ใช่คอมมิวนิสต์แล้วตอนนี้เขาเป็นทุนนิยม
กูไม่สนใจ คือทุนนิยมแบบสเปะสปะ
เป็นทุนระดับ นำของโลกเลย
ทุนนิยมเผด็จการ <laughs> ของแท้เลย
เออ ทุนนิยมแบบ คือชัดเจนไม่สนใจอะไรเลยนะ ทุนแบบประเภทที่ว่า คือเผด็จการไปเลย
ใช่
ทุนนิยมมีเผด็จการผมก็งงว่าประเทศจีนนี่มีอะไรใหม่ๆ
คือใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแต่แต่ว่าใช้ระบบปกครองแบบเผด็จการนี่
คือเหมา เหมาแกต้องการ คือ
อืม
ช่วงมันปลายของประธานเหมาเนี่ย แกต้องการ แหกทฤษฎีของคาร์ล มาร์กไง
อ๋อ
แกบอกเอ๊ะจีนเป็นกึ่งเหมือนกึ่งกึ่งสันตินาจะเป็นคอมมิวนิสต์ได้ไงแกก็บอกงั้นต้องก้าวกระโดดเลย
อืม
อ่า
โอ้ตรงนี้เหรอ
อ่าแกบอกก้าวกระโดดเลยไม่ต้องผ่านทุนนิยมก็ได้
อืม
นั่นน่ะมันถึงเป็นบ้ากันไปอยู่ สิบปีอ่ะ
อ๋อ
และจนกระทั่ง มาทำต่อใน ไอ้
สมัยไหนถึงพัฒนา
ในกัมพูชา
ไม่ถ้าคุณพูดอย่างนี้
ให้พลพลมาทำในกัมพูชา
คุณพูดอย่างนี้คุณพูดนี่ขัดกับคอมมิวนิสต์รักษาพระองค์มาก
เฮ้ย
เพราะเขาต้องต่อต้านทุนนิยม
คุณสามาน
เพื่อสังคมนิยมแล้วถ้าไม่มีทุนนิยมมันจะมีสังคมนิยมได้ยังไงใช่ไหม
อ่า
คุณพูดก็หมายว่าต้องผ่านทุนนิยมก่อน
อ่าตามขั้นตอนที่มาร์คเขา เอ่อวิเคราะห์ไว้ว่า
มาอย่างนี้คุณก็รับใช้ในทุนนี่คุณพูดอย่างเงี้ยใช่ป่ะ คุณส่งเสริมทุนนิยมนี่หว่า คุณประธานเหมาบอกว่าไม่ต้องมีก็ได้เว้ยข้ามไปเลยเกตลีฟ
ก็ข้ามไงข้ามแล้วก็ชิบหายไงก้าวกระโดด
ก้าวกระโดดเลย
ก็ชิบหายแววอดไปหมด
ใช่
ครับ
ตัวตัวอย่างก็กัมพูชาเนี่ย
อืม
อย่างที่ว่าแค่เห็น ทหารเขมรแดงพลพตอ่ะ มาเห็นโซฟาก็ เอาดาบปลายปืนแทงกระจุยกระจายหมดเลย <laughs> ไม่ชอบโซฟามันเป็นสัญลักษณ์ของทุนนิยม
แล้ว เออใช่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 
เออ
ไอเป็นเป็นเป็นเรื่องจริงคือจริงๆคือไวโอลินก็ไม่ได้ใครคุณคุณพอเล่นกีตาร์เนี่ยนะรับรองไปเจอเขมรแดงยุคนั้นนะมันเอากีตาร์ตีหัวคุณ
โรคจิตชิบหาย เอากีตาร์ไปทำฟืนแน่นอน
เออมัน
กีตาร์เนี่ยเป็นเครื่องหมายของจักรพรรดินิยมอเมริกาว่าไปโน่น
<laughs>
สสมัยหลังสิบสี่ตุลา
เออโคตรเฮียเลย
ก็ยังมีพวกสายจัดๆมองแบบนี้นะ
เลย
เออทำไมวงดนตรีเพื่อชีวิตต้องใช้กีตาร์
คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้ลัทธิมาร์กเขาถือว่า วัตถุกำหนดจิตนะ ระบบสังคมมันจะกำหนดจิตใจ
อืม
จิตใจล้วนๆที่เป็นปฏิวัติจริงมันไม่มีนะ มันอยู่ที่การปลดปล่อยพลังการผลิตนะ
ครับ
คุณปลดปล่อยแล้วให้เป็นทุนเสรีที่ควบคุมได้นะมันจะพัฒนาความเจริญมันแข่งคือมนุษย์มันมีกิเลส ลัทธิมาร์กจะไม่เชื่อใน ใน ในในจิตนิยมที่ว่ามนุษย์ดีคอมมิวนิสต์ดีแล้วจะสร้างลัทธิมาร์กไม่เชื่อนะครับ
อันนั้นคือจิต
ครับ
ลัทธิมาร์กเชื่อในกฎเกณฑ์ของมนุษย์
นิยม
พลังที่ก้าวหน้าแล้วมันจะเปลี่ยนไปเองใช่ไหม
ครับ
มันจะเป็นกลไกเพราะนั้นไอ้ประเภทไปคาดหวังว่า เป็นคอมมิวนิสต์แล้วดีอย่างนั้นนี้สังคมอุดมการณ์มันไม่มีหรอกอุดมการณ์มันเกิดจากการวาง กรอบ ถ้าอย่างนั้นนะพลเอกเปรมก็เป็นคอมมิวนิสต์เพราะพล
มันเป็นไป
เฮ้ย
เอกเปรมเน้นเน้นคนดี
ตามเงื่อนไขแวดล้อมอืม
พลเอกเปรมกับภูมิพลเน้นคนดีใช่ไหมอันนี้คืออุดมการณ์แบบคอมมิวนิสต์
อ่า อันนี้ อันนี้เป็นจิตนิยมฮะ
จิตนิยมครับ ไอ้อุดมการณ์แบบประธานเหมาก็จิตนิยมนะเพราะฉะนั้น
ต้องแบบไหนถึงจะดีครับ
คุณต้องเชื่อในมนุษย์ส่วนใหญ่ทั้งหมด คอมมิวนิสต์เขาก็เป็นเผด็จการแบบกรรมาชีพเขาถือว่าเขาเป็นคนแต่ผู้ใช้แรงงาน พอไปมาเขามีอำนาจเขาก็แปลเปลี่ยนเป็นอำมาตย์อีกแบบหนึ่ง ระบอบกษัตริย์มันก็เขาเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนดีนะเขาสอนให้โตขึ้นไม่โกง บ้านเมืองเรามีคนดีคนไม่ดีต้องให้คน อย่าให้คนไม่ดีมีอำนาจมีอำนาจซะเองคือมันเชื่อในความดีของปัจเจกบุคคลเนี่ย ว่าคนกลุ่มหนึ่งเป็นคนดี มีหน้าที่ปกครอง ก็เหมือนคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์ก็เชื่อว่าตัวเองดีคนอื่นไม่ดีฮะไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้นไหมครับคุณไม่เชื่อในความเท่าเทียมไม่เชื่อในประชาธิปไตยนั้น ไปไม่รอด
อืม
ทั้งสองคนนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ ศักดาคนมันเหมือนก็คือเป็นเผด็จการมันก็จะพัง
อืม
มันขัดลัทธิมาร์กลัทธิมาร์กเชื่อในระบอบสังคมที่มันเอื้อต่อมนุษย์ คือระบอบประชาธิปไตย
คน คนจะดีไม่ดีมันอยู่ที่สังคมด้วย
เออมันอยู่ที่สังคมไม่ใช่อยู่ที่ว่ามีผู้นำที่ บอกว่าตัวเองเป็นคนดี
สังคมเลวทำให้คนเป็นผีสังคมดีทำให้ผีเป็นคน
ครับ
การอ้างเรื่องดีไม่ดีเป็นการอ้างที่โกหกเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้
นี่
ใช่ไหม คุณจะมาจากระบอบไหนที่คุณอ้างว่าคุณเป็นคนดีนะ ในที่สุดมันก็คือ เป็นคนที่เอาเปรียบคนเพราะคุณมีโอกาส คุณมีอำนาจคุณห้ามตรวจสอบ ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันแหละครับผมว่ามันไม่ได้ต่างกันนะ ความเป็นอนุรักษ์นิยมความเป็นเผด็จการเนี่ย ถ้ามันเป็นเผด็จการแล้วมันจะเจริญเนี่ยยาก
ครับ
ถ้าเจริญฮิตเลอร์ชนะไปแล้วใช่ไหม ฮิตเลอร์ชนะฮิตเลอร์ยังแพ้เลย
นี่เรามาคุยกันเรื่องคอมมิวนิสต์ได้ไงตอนแรกคุยเรื่อง <laughs> เปรมเรื่องเสียกันอยู่เลย
มันก็เกี่ยวกับที่คือการไปไล่ล่าไงไป
เกี่ยว
เออพอคุยเรื่องโฆษณาพรอพากันดาก็มาถึงเรื่องคอม
บังคับ โอเวอร์ คือการ over propaganda เนี่ยมันมาจากยุคสงครามเย็นระหว่างฝ่ายอเมริกากับฝ่ายคอมมิวนิสต์ทั้งสองฝ่ายก็
คอมมิวนิสต์เฉยเลย
over ด้วยกันนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเป็นสมศักดิ์เกียมสอง
ครับ
ครับ
โอภการได้แปลว่าการโฆษณาชวนเชื่อแบบบ้าคลั่ง
ครับ
เออแบบบ้าคลั่งจะได้ฟังง่ายๆเดี๋ยวคุณยายที่บ้านผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ ก็คือการโฆษณาชวนเชื่อแบบบ้าคลั่งนะครับ
แบบเวอร์
เออแบบแบบ
คนดีก็ดีจนเวอร์คนชั่วก็ชั่วจนเวอร์
แบบแบบเกิน แบบเกินพอดีเออ
เอ่อรักอย่างงมงายเกลียดอย่างไร้เหตุผล
ครับ
อ๋อครับ
เนี่ยสิ่งที่โดนเนี่ยทักษิณยิ่งลักษณ์โดนเกลียดอย่างไร้เหตุผลนะแค่ยิ่งลักษณ์พูด ผิดนิดหน่อยว่า จังหวัดหาดใหญ่ ไอ้เฮียเสกศักดิ์สิทธิ์ สหายเก่าคุณไม่ใช่เหรอ
เออเสกศักดิ์สิทธิ์มัน
ชื่อ
ถ้า
มัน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 อยู่ศูนย์ครู
ชื่อสหายอะไรนะ
ชื่อชื่อสหายอะไรวะ
วงครุชนสาย
คือคือ
เออวงคุ
สายบุญ
ถ้าเกิด
รุชน
สายบุญเนี่ย
ถ้าเกิดว่าการพอพกันดาทำให้เกียรติทักษิณยิ่งลักษณ์อย่างบ้าคลั่งนี่สิ่งที่เราทำอยู่มันพอพกันดาให้เกียรติเจ้าอย่างบ้าคลั่งวะ
เออ เราเราไม่ได้เราไม่ได้โฆษณาให้เกียรติเจ้าเราข้อที่จริงที่เขาห้ามพูด เขาห้ามเราพูดนะครับถ้าเขาให้พูดผมไม่พูดหรอกเพราะเขาห้ามไงผมถึงพูด
อ๋อ
นะอยู่เมืองไทยพูดไม่ได้พูดคำแรกที่ผมพูดหมดเลย <laughs> คือพูดให้มันคุ้มกับการหนี
เราต้องการใช้เสรีภาพขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์
เรา คือเพราะประกันได้หรือไม่ผมเชื่อในมนุษย์เชื่อในความเท่าเทียมเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคนดีได้
อืม
ผมไม่เชื่อแบบภูมิพลว่าบ้านมันมีคนดีไม่ผมไม่เชื่อผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีหมด ทุกคนเป็นคนดีหมดนะครับ
ภูมิพลด้วยเหรอครับ
เพียง ภูมิพลด้วย
วชิราลงกรณ์ด้วย
ด้วยทุกคนเป็นคนดีหมดแต่มึงต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่มึงอย่าปล้นเขา
อ๋อ
ผมเชื่อว่าภูมิพลเป็นคนดีแต่ระบอบที่ทำให้ภูมิพลแย่นะ ถ้าภูมิพลไปอยู่ในสมมุติว่าตอนนั้นภูมิพลไปเรียนอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วไม่ได้กลับมาใช่ไหม คณะราษฎรสั่งประหารเจ้าทุกคนหนีผมว่าตอนนี้เขาเป็นคนดีนะ
เฮ้ย
ใช่ไหมเขาเป็นคนดีเพราะว่า ระบอบมัน spoil เขาอะ
เออเออเออระบอบสปอยอันนี้เห็นด้วยอยู่
คุณต้องเข้าใจว่าผู้ เสี่ยนี่เป็นคนดีนะครับ คุณอย่าว่าเสี่ยของผมนะแต่ไอ้ระบอบนี่มันเอาใจอะ ทำอะไรก็ไม่ผิดอะไรอยากชี้เอ้ย คนนี้สวยเอาเป็นเมียคือมันได้เลยอะแล้วจะไม่เสียเลย
อ้าว คนถ้าหากว่า ฆ่าคนแล้วไม่ติดคุกได้อะ ใช่ไหม
ฆ่าคนแล้วได้เป็นเจ้าด้วย
อ่าฆ่าคนแล้วได้บางอย่างไม่ติดคุกอ่ะ
เฮ้ย
สมมุติ
เพราะเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการฆ่าซ้ำขึ้นอีก
เออ
แล้วมันก็จะกลายเป็นฆาตกรรมฆาตกรต่อเนื่อง
ครับ
ชักชักสนุกเว้ยเออเออฆ่าได้ได้หน่อย
เออ โอเคเราจะเบรกไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกันเบรกหน้าเรื่องนี้แหละโอเค
อ่าครับ